กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งมาส้มนำกันว่าตอนนี้เฮาสิไปบ้านหัวน้ำสางนะพี่น้องเนาะ ไปกับเฒ่าพ่อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปส้มนำกันไปรุ่นนำกันว่าเฮาสิไปหยังเนาะ ไปกับพ่อไหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ยทางก็เปื้อนเปื้อนฝนก็ตกแน่เนาะ เพื่อสิฮอดพ่อไหญ่จ่อยก็คอยขับไปเนาะพี่น้องเพราะว่าทางมันเปื้อนเราขับไวบ่ได้ มากับพ่อไหญ่จ่อยยังบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย อ๋อยังไกลบ่สิฮอดบ้านหัวทรายนี่
เจ็ดกิโลจ้ะ
บ้า จากอุ้มน้ำพองประมาณเจ็ดกิโลสั่นพี่น้อง มันยังบ่ฮอดเนาะ เฮาสิไปบ้านหัวน้ำสางพี่น้องเอ้ย ทางก็แบบว่าบ่อนเปื้อนบ่อนบ่เปื้อนพี่น้องเอ้ย เอาสิไปเนี่ยเกือบเกือบฮอดบ้านนั่นเกือบฮอดบ้านบ่ตายแล้วนะพ่อ
อ๋ออ๋อ
โอ้ทางแดง โอ้ยซ้ำขึ้นภูแล้วนะแนมทางคิมิม ทางน้อยๆป้าในรถใหญ่เขาลบได้จังไดเนาะ
อ๋อรถเขา
ป้าโธ่
นี่พายง่ายพายทำเชือน
อ๋อ ที่บ่ตายว่าเอาทำเสื้อหั่นได้
เออ
ใหญ่ส่ำใดพ่อ
พายบางอย่าง
อยู่อยู่ในไสพ่อ
นี่เด็กน้อยอยู่
อ๋อพี่น้อง ที่ว่าบ่ตายว่าว่าทำเสื้อทำเสื้อเฮาก็บ่ฮู้เนาะเด้มันเป็นพายใหญ่พ่อใหญ่จ่อยว่าพี่น้องเอ้ย เขามาบอกเฮาบ่ได้ฮู้พ่อเอ้ยเฮาก็แบบเฮิงๆมาเทื่อหนึ่งเฮาแต่บ่จัก
นี่เขาเห็น เขาเสีย
บ่
นี่ถอดคนก็จะ
โอ้พายทำเสื้อพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้พี่น้องพายใหญ่เราเห็นน้ำเด้พี่น้อง ที่เขาเอิ้นว่าถ้ำเสือนะพี่น้อง
เขื่อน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 
เขื่อนเขาเอิ้นเขื่อนไหน
แล้วถ้าเขื่อนถ้าเขาเขาไม่
ป้าโถใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะ
ถอดคน
บ่พอ เออ ป้าโถพี่น้องเอ้ย พี่น้องมึงดูพี่น้องทำเสือพี่น้อง
ใจ
ที่ว่าทำเสื้อทำเสื้อนะพี่น้องพญาจอว่าตะกี้นะเขาเห็นหมองท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ยเห็นหมองท่องเที่ยวแลคนมาเที่ยวแล้วมันถอดคนพี่น้องแบบศักดิ์สิทธิ์เด้พี่น้อง ถอดคนนะเขาก็เลยบ่เฮ็ดมันเขาก็เลยย่าพี่น้องเอ้ย เว้ากับเป็นตาย้านนะพี่น้องเนาะ
เขาเห็น
อันนี้มาฮอดอันวัดป่าพี่น้องเอ้ยวัดป่าบ้านห้วยทรายพี่น้อง
อ่ามันเป็น
บ้านบ้านห้วยทรายเมืองจำพรบ่พ่อแขวงสะหวันนะเขตเนาะ บ้านห้วยพระห้วยทรายเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย
แค่ก่อนนะ
อันนี้ ทางเขาวัดป่าโอ้เป็นป่าเป็นตาอยู่อยู่เนาะมีแต่แม่ขาวพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่
มันเลิกขนาดนั้น
นี่ก็มาฮอดบ้านหัวน้ำสางพี่น้องเอ้ย
โอ้
เฮาก็ สิมาซื้อ อันนั้นแหละพี่น้องหักหักหักไม้บ่หักไม้แบบอยู่กำเย็นน่ะเด้ว่าน้องคำนำโศกเพิ่นเนาะ
อ่ารุ่นร้านนี่ก็บ่แก้ว อันบอกกันต้อยนั่น
เอามา
ร้านแล้ว ขโมยเดือน
เอาห้าร้อยสิบ
ที่ให้
เอาเอาเอาจักมัดพอหักไม้นะ
ได้แล้วบ่
มัด มาทรมาสิบห้า
เจ็ดสิบห้านี่ห้ามา
แล้วอันเขาอยู่อัน
หืม
เขาอยู่ในกำหนดมันจะมืออะไรนะ
จักมื้อซะ
มือละมาขัดว่ากำหนด
เจ็ดมื้อ
อ่ะ
เจ็ดมือ
ได้เจ็ดมือ
เจ็ดมื้อเอาเจ็ดมัด
เออ บ่แถมนะบ่นี่นะ
ผมไม่ได้แทนมีแต่แทนเอาแค่เปิดได้น้อยเดียว
<laughs> พอพอมีแถมนะบ่
แล้วเราว่าแล้วแถมก็มีจากชื่อเจ็ดกับเป็นแปดนะ แล้วไปซื้อต่อเขาขาย
มาซื้อหากไม้พี่น้องอยู่กำเย็นต้องกิน กินหากไม้ว่าซั่นๆเนาะ
ย่อมไปเป็นหมด
อันยังบ่ได้ถามเพิ่นว่า
เป็นย่อมโอ้
คลำหยังแหน่ป้าเพิ่นได้เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย
เอาไปก็ได้ได้ห้อง มันปวดหัวเลย นี่แต่แค่
อืม
เอาแขวเขาไปยังดีรถน่ะ
เฮ็ดปวกเพิ่นก็ได้หลายเนาะ
โอ้ น่าอยู่มองครับ
คลำมันหยังก็
เออเขากินยังก็กินในนั่นเออขรับมานี่เมื่อเลย บัดได้มาแล้วก็ เจ้าดังไผ่ต้มข้างหม้อมันพุด
พอชุกแล้วครับบ่มันมันเย็นจะกิน
พุดแล้วลง บ่พุดแล้วเจ้าเอาไม้ลงกะมันออก ออกแล้วซื้อใส่ขันไว้ชองน้ำเด้อ
อ่า อ่า
น้ำที่ช้างปัดแชกินข้าวมดกินทะเลละน้อยตะมิดนะ
อ่า
บัดเคยแล้วกินลายก็แห้งดี
มัดเดียวต้มมื้อละมัดว่าซั่นซะ
แต่ว่า
เออไม่ได้แล้วมันเมื่อได้ตาวคืนก็ได้
อืม
โหไปกันสิกับไปใส่หม้อหนึ่งกินหมดมือ
โดยโดย
เข้าใจแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าให้กินเย็นบ่ได้กินร้อน
โดย
เออ
กินกินฮ้อน
บ่แล้วห้อนแล้วกินได้ทำได้ก็กิน
กินฮ้อนอาบน้ำเย็น
อาบน้ำเย็นในแอ่งบ่อยอาบน้ำพุน
เออ บ่แล้วก็ก็สิว่านั่นหมอเขาว่า มันมันเคยเป็นโรคขา
ได้หักไม้พี่น้องเอ้ยกับยานวดไปให้น้องคำเนาะ
แล้วเมื่อยแล ไปคนกินน้ำ แปลว่าพักเบิ่งกินนั่นหมดเท่านั้นได้
เอาแล้วลูกเวลา
อยู่กลางพูด
คันเมื่อยแล้วอาบน้ำบ่
เออแล้วไปพากินหลายก็มีแล้วคนได้เคยกินได้
อยู่น้ำ เงิน รักเช้า
ไปได้กินหลายมื้อแล้วก็
บ่แล้วไปขายเครื่อง
กินเท่าไรก็ได้
อ๋อมื้อมื้อตะบี้คันกินหลายนี่สิเมื่อยบ่แม่ใหญ่
บ่เลิก
อย่ามันอันนั้นมันจะเป็นเมื่อยเมื่อยได้
เวลาบ่ยิ่ง
โอ
มันคุมนั่น
้
ได้แต่ลูกเคย
โดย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 
ถ้าค่อยพวกประดงพวกนั้นคือคนกินก่อน
เออเคยลาบ่อยู่นำนี่
อยู่กำเย็นเขามาซื้อในนี้แม่นบ่
หักบ่ได้อยู่ดอกอยู่แต่เมียแหละ
เออ
ผัวก็อยู่พุ่นอยู่เฮ็ดไปอั่นไปยามอยู่บ่ครับ
คือนี่แหละ อาจารย์มันชื่อเจเชล
โอ้ว่าจะได้เงินแล้วว่าสิ
ลูกหลานเขากินแต่นี่เลยกินเลยแต่แม่คอยกินผู้คอยได้แต่ลูก
โอ้ยเงินก็เดือนละล้านล้านปลาย
คนในบ้านนี่บ่เคย
ที่สอง
โดยเจ้าก็กินบ่
คนบ้านบก
คอยกินจนอันนั้นมันกกน่ะไม่ได้กินบ่จัก
นี่มันคนบ้านบกเขาอยู่
โอ้มาดูพี่น้องเพิ่นก็อายุส่ำนี้เพิ่นกินหากไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออแต่กินทางไม้นี่คอยนะ
โอ้บ่เห็นกันเรื่องแต่พี่น้องเพิ่นบ่มีเอา
อย่า
แม่น
เอาไป
อย่า
ตลาด
คอยน่ะเป็นรอยลูกพกนะ
กำลังอยู่
แต่ว่าอันนั้น
ลูกสาวผู้
เฮ็ด
ใจ
หลาได้แต่ลูก
ให้ยำ
โดย
ได้ขึ้นนี่ ก็ได้ขนม
มาได้เพราะว่าอัน
ให้กินเทละน้อยท่านท่านกินหลายสิเมื่อยเนาะ
เออภาพกินตะบิดนั่นอย่าภาพกินลายลายจะกินเบิ่งเขาทั้งถ้วยเนาะพังเบิ่งยังจะม้อยที่ห่อนห่อนมันห่อนได้ไหม
โดย
แล้วก็ไปอาบน้ำล้างก้นแล้วก็มาทายานี่แล้วก็นอนอยู่แบบนี้ฮะว่าอุ่นเอาก็ได้มีแตงมดทอกแตงมดเด้อ แล้วมากิน ก็ได้ชองมือเช้ามือวันบกกุมได้ชองมือบกกุมเลยเนาะมันเบาอยู่
กินหลายขึ้น
กินหลายขึ้นกินเท่าไรก็ได้หากใครกินมือละมัด
โดยโดยโดย
มือแรกก็กินแค่พาอยากกินแล้วอยากกินมอนช่องหมอนนอนชอบแจ้งมือเช้ากันลูกแต่เช้าเราต้ม
ท่านท่านมื้อ มื้อ ไม่ใหญ่มื้อมื้อแรกเฮากินบ่หลายเด้อเฮาก็ถิ่มบ่มัดตัวนั้นเอาไว้
ไม่ได้ทิ่มแล้วเอาไว้ไว้ต้มอีก
แล้วก็ต้มกินอีกก็ได้เนาะ
เออไว้ออกจากการต้มนี่ก็ได้มาเฮายาน่ะ
ต้อง ตื่นมาแล้วเลย
โดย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 
จะจะกินจนเท้าออกก็ได้ยังเถื่ออยู่หึงนะ
โดย
ต้มกินไปจนทำหมด
โดย
มันหมดเชื่อมันว่าฉันเนี่ยแต่ไรมากก็ได้
แม่น
เอาแล้วอีตาดำเล่งกินว่ามันเกิดเนี่ยก็เป็น
มันท่าบาทท่าผ้าพันควันซับอันนี้นะ
โดยโดย ขอบใจเด้อแม่ใหญ่เด้อ
อันนี้เขาจะยิบมาดิ
ให้เคล็ดให้ยำได้ไปต้มกินก็ได้บ่ให้เมื่อยให้มึนได้ให้
เออให้เคสให้ยามไปต้มกินก็ได้ เออจะพากินลาย
โดย
แล้วเขากินแล้วก็ยับเข้ายับเข้ากินพังเอาเองเข้าแล้วมัน
ทั้งเบิ้งเลยกินทั้งเบิ้งหมอหนึ่ง
โดย
ตั้งๆหัวใจเนาะแล้วก็ที่อันนั้นก็ไปอาบน้ำโลด อ่ะแล้วมานอนอยู่ เพิ่งเติบแล้วก็
มาจากกระเดี่ยงบ่น
เอออุ่นกิน
แม่เขาว่าดอกไม้ตากระเดี่ยงกระเด้งอะไรฮะบัด
เออมาแต่กะเลี้ยงอันนี้นะชื่อร้านน่ะร้านตายแล้วแต่กะเลี้ยง
เราเอามาขายซื้อ
อ๋อโดยโดย
ร้านเหล้าขายเด่น แต่แต่คนกินคนได้ลูกคนที่สองคน
เขามาซื้อน้ำเจ้าประจำบ่ไผก็ได้
อืมมาหมดแถวนี้
ว่าว่า จะไล่จะไล่มาแล้วอันทางไม้กระเดียกระเดียอยู่ได้ไหน
อืม ยักษ์ฉันได้อายุคนเจ็ดสิบเลยเจ็ดสิบปลายเลย
เออ
โดย
คอยกินจนชุดลูกคอยนั่น
ว่าคนในเรือนเป็นผู้หาพันมาขายได้หางไม้
<laughs>
บ่
บ่ได้หาหาใช้เรือนแต่กระเดีย
โอ้เลยโอ้เราไปเอานะข้าเจ้า
ซื้อมาขายคือกัน
อันนี้ก็
โดย
ว่าโควิดนี่ก็จนที่บ่ได้แล้วพอดีก็เจ้าไปอันนั้นมันวางๆเลยนะไปซื้อร้านของเด็กไปซื้อฮะ
อ่า
ผู้อื่นก็บ่จักนะแต่ลูกเคยพอเล่นรถแล้วยังบ่ฮู้ได้บ่อนขาย
โดย
จักดูแถวได้ของยังบ่จักตอนแต่คอยขายจริงๆโคเห็นเนาะก็เจ้าผมมาขาย
พอแล้วว่าเจ้าของทำไมคือว่า คนในบ้านนี่ได้ไปหาพันธุ์มาขายเนี่ยมาหมัดขายนะ
บ่มันพันขายได้นี่ เออ เฮากินค่อยกินทำไมนี่นะคะแนน
อยู่สวรรค์ผู้เจ้าของ
โดยโดย
กับบ่ให้อยู่แท้ในไผอืมคิดในยาม
บ้านหัวน้ำสางเมืองจำพร
โดยให้เคสให้ยามเนาะ
อืม
ป้าเฮาก็สิได้เมื่อละบัดนี้
อืม
เผื่อเมื่อฮอดเฮาสิไปปักซองต่ออีก
แล่นไปปักซองก็ได้ของลูกอยู่ปักซอง
อ่าดีมีแห้งเด้
โดยสาธุ
อ
ไปได้
คิดให้ยามเด้อเด้อ
ให้สวงให้เศร้าได้กินกันโดย
เอามาเอาอีก แถวบ้านนี่ก็มากินแต่น้ำข่อยแล้ว
ได้ไปทางนากลา
บ้านเฮาก็สองคนว่าเขามาเอาน้ำเจ้าหั่นเด้
มันก็บ่กว้างเลย มันฝนตกห้องเนาะตอนนี้เนาะ
เออถามพระเจ้าเลิกกินได้กันนะ
โดย
นี่
ไอ้เจ้า
ฝนตกได้เช้านี่เขาว่าไปแต่มา
ทำไมตากระเดี่ยงบ่เขาซื้อน่ะ
อืม
ก็
ทางโค้ง
ชื่อนั่นเองที่เราไปก็ห้องมาแต่กะเลี้ยงแต่กะเลี้ยงเราย่างเราตายแล้วเดี๋ยวนี้ร้านเหล้า
ทางดีนะแต่ก็
โดย
ขายเดี๋ยว
อ๋อ
เขาก็พากน้ำเลยบอกอ้าวอย่าความ
ไป อืม
ปะ
ไปเด้อ
โดย
ไฟถึง
เลย
ฮะ
คนมาละบ่อยกินเด้อมันจะเจ้าอยากจะกินได้
เมื่อเรียนได้ตัวก็ได้ เอาเรียนได้
โดยโดย
เห็นด้วยตายเห็นมันใกล้กันเลย
เฮาก็สิได้เมื่อพอ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากับพ่อใหญ่จ่อยเนาะ
ไป
เฮาก็สิได้เมื่อแล้วก็พ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย เปิดสิฮอดเนาะไกลเติบ
ใช่
โอ้หอยทรายกับบ้านเพิ่นน้ำสางต่อกันเนาะ
พูด ใช่แต่ว่าเขาการหัวซ้ายได้ออกหัวซ้ายแบบขึ้นน้ำแต่นี่
อันนี้ได้ต้นหนาเขานี่ได้บ้านยัง
บก
ฮะ
บก
บ้านบกโอ้ อะไรพอคือบอกบ้านที่สิบ้านล่ามก้นเขาได้นี่ บ้านบกเมืองเมืองจำพรพี่น้องเอ้ย บ้านบกกับบ้านน้องบกนี่คนละบ้านบ่พอ
น้องบกกระทาแขกไปแล้ว
โอ้อันบ้านบก
น้องบก บ้านสี่เขายังเรียกแม่มันได้ได้
บ่ได้อึดแบะให้บ่ห่านเขานะแบะเพิ่งสามสี่สิบ
ใจ
แม่นแบะลายแท้นี่ก็
แม่
พี่น้องคลิปนี้ก็ส่งมาพาควรเนาะก็สิขอลาพี่น้องไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องเด้อสบายดี